สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง จับตาแผนเสนอชื่อตู่ป้อม แข่งนายก ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยดูดสส อาจารย์เจษฎาแนะจับตาแผนเสนอชื่อตู่ป้อมโหวตนายกแข่งพิธา พร้อมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก่อนที่จะดูดเสียงเพิ่มจากสสแปดพรรคร่วมรัฐบาล ลุ้นกันเลยทีเดียวสำหรับความเคลื่อนไหวของสวปมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีว่า ตกลงท้ายที่สุดแล้ว นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะได้นั่งนายกหรือไม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความคิดเห็นกรณีที่ นายวันชัยสอนสิริสว ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ฝ่าย สามร้อยสิบสอง เสียงชนะเลือกตั้งขาดลอย แต่แพ้คะแนนโหวตอีกฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แพ้เลือกตั้งราบคาบ แต่ชนะคะแนนโหวต ต่างฝ่ายต่างแพ้ ต่างฝ่ายต่างชนะ จะมีใครยอมใครไหมเนี่ย ตอนนี้มีคนกำลังจะทำให้ ฝ่ายที่ดูว่าแพ้กลับมาชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผมรู้นะ แต่อุบไว้ก่อน ขอนั่งสมาธินิ่งๆอยู่วัดไก่เตี้ย โดยอาจารย์เจษฎาแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าวว่า คิดแบบง่ายที่สุดก็คือ วันนี้ที่มีเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา จะมีคนเสนอชื่อประยุทธ์หรือประวิตรเป็นนายก แข่งกับคุณพิธาด้วย และเมื่อบวกกับเสียงสวอีก สองร้อยห้าสิบ เสียง อาจจะน้อยกว่านั้นนิดหน่อย ในกรณีที่ท่านออกตัวไปแล้วว่าจะเลือกคุณพิธา ก็จะสามารถเป็นนายกได้ พร้อมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก่อนที่จะดูดเสียงเพิ่มจากสสแปดพรรคร่วมมาเพิ่ม ส่วนถ้าจะมีแผนลึกซึ้งกว่านั้นอีกไหม ก็ต้องรอลุ้นดูกันต่อไปครับ เดี๋ยวสักครู่ เขาก็หลุดปากพูดเองแฮ่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ